หนูดีมาแล้วจ้า เมียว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 อยู่ไหนมาเนี่ยก่อนเหมียวมากินข้าวเย็ว เฮ้ย เฮ้ยเหมียวยาวทำไมเป็นอย่างนี้ป๊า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 
น้องไนล์มีอะไรเหรอลูก
เหมียว
เฮ้ยน้องไนล์ทำไมเหมียวเรามันเลือดออกอย่างเงี้ย เป็นไรอ่ะดูดิ
ไม่อยู่
เฮ้ย เฮ้ยเหมียว เฮ้ยหรือว่าแมวเราจะหัวแตก น้องไนล์ ทำไงดีอ่ะงั้นเอาไปหาหมอดีไหม
ดีป๊าป๊า
ป้าป้าน้องไนล์อุ้มแมวไปหาหมอเลย นี่แย่แล้วเหมียวโอ้โห
อุ้ยหนัก
อุ้มไปเลยน้องไนล์ สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
เนี่ยแมวผมไม่สบายครับ
เฮ้ยแมวไม่แมวตัวนี้เหรอคะ
ใช่ครับเนี่ย
อุ้ยเนี่ยแมวไปโดนอะไรมาเนี่ยหัวแตกเลยนะคะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันครับอยู่ๆเห็นมันนอนแบบอยู่อย่างนี้เลยอ่ะเลือดออกอ่ะ
อ๋อแสดงว่าแมวตกต้นไม้มาแน่เลยค่ะ จริง ไม่ต้องแปลกใจเลยนี่เห็นมาเยอะแล้วเนี่ยดูสิเดี๋ยวคุณหมอจะต้องเช็ดเลือดออกให้ก่อนนะ ดูสิโอ้ เต็มเลยอ่ะ ดีนะเนี่ยมาหาหมอทันเวลาเนี่ยดูสิ เต็มเลย เหมียว เดี๋ยวหมอจะฉีดยาให้นิดนึงนะเหมียวนะ จะฉีดยาแก้อักเสบให้เหมียวนิดนึงนะคะ
ป๊าป๊าเหมียวมีรอยสัก
มีอะไรนะ
มีรอยสัก
ไม่ใช่มันเป็นแผลเลือดออก
ใช่แล้วเนี่ยเดี๋ยวหมอจะติดผ้าให้นะ เหมียว โอ้ย ต้องดูแลเหมียวดีๆหน่อยนะคะเนี่ย นี่ เพราะว่า ห้ามเลือดไว้ก่อนนะห้ามเลือดไว้ก่อน นี่เอาห้ามเลือดไว้ นี่ แค่นี้เหมียวก็จะเลือดไม่ออกแล้วนะ แล้วเดี๋ยวต้องมา หาหมอ <laughs> เหมียวเหมียวอยู่ดีๆก่อนลูก อ่าอันนี้เขาตกใจเฉยๆ อ่า นี่ นี่ เราห้ามเลือดไว้แล้ว
อืมมันเหมือนหนูน้อยหมวกแดงเลยนะคุณหมอเนี่ย
ใช่แล้วค่ะนี่หมอจัดการดูสิเลือดเหมียวเยอะมากเลยเดี๋ยวกลับไปเหมียวก็จะกินอาหารได้ปกติแล้วนะคะ
อ๋อ อ๋อหายแล้วเหรอครับ
ใช่เพราะหมอฉีดยาแก้อักเสบให้เรียบร้อยแล้ว
อ๋อหายแล้วนะเหมียว
ต้องระวังนะอย่าให้ไปปีนต้นไม้เล่น นี่ นี่
โอ้เหยียบไปปีนต้นไม้อีกนะเหมียวโอ้โหหล่นลงมาหัวแตกเลยเนี่ย
หายแล้ว ใช่แล้ว หัวแตกเลย
เฮ้ยคุณหมอดูมันหน้ามันซึมๆนะเนี่ยดูดิ เออ
มันซึมหมอ
มันจะกินข้าวเหรอคุณหมอแบบเนี้ย
กินกินเดี๋ยวเดี๋ยวหมอมีอาหารอยู่เดี๋ยวหมอไปเอามาให้นะ
เดี๋ยวให้คุณหมอลองเอามาให้มันกินดูก่อนนะ
ได้ได้เดี๋ยวหมอทำให้เสร็จก่อนหมอ
เนี่ยดูตามันปื้อๆเนี่ยหมอ
อะไร
แมวผมตาปือแล้ว
ไม่มันไม่ได้เป็นไรนี่หมอฉีดยาแล้วไม่ต้องตกใจ
อ๋อเหรอ
ใช่
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
น่ารักมากเลย
เหมียวไม่มีหูเวอร์ชันไม่มีหู
แมวตัวนี้ดีมากเลยนะเนี่ยไม่ไม่ดื้อเลยอ่ะ
อืมพอก่อนไหมหมอ
โอเคเดี๋ยวหมอไปเอาข้าวมาให้เขากินก่อนนะโอเค จับไว้
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวกินข้าวนะเหมียวเข้าใจไหมเหมียวเหมียว เหมียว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 เอาเอาหันหน้าหนีเฉยไหนมานี่เหมียวเหมียว เหมียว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  อือหือดูสิเจ็บไหมเหมียว ไหนหันหน้ามาดูหน่อย โอ้หล่อแล้ว โอ้ยน้องไนล์ดูสิมันหลับตาเคลิ้มเลยอ่ะ อืม
เมียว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 
อุ้ยมันจะไปกินข้าวแล้วมันจะไปกินข้าวแล้ว
มันจะไปกินข้าวแล้วไปกิน
โอ้โห แต่ว่ามันใกล้จะหายแล้วเห็นไหมเนี่ย
มามาเมียวเมียวเมียวนี่
อุ้ยมันใกล้จะหายแล้วจริงๆด้วยน้องไนล์
อ่าเดี๋ยวดูก่อนนะว่าเขาจะกินหรือเปล่านะ
ใช่ ถ้านั่งเหมือนหนูเลย
โอ้โห
อ่ากินไหม กินไหมอ่ะกินอะไรเหมียวเหมียวอ่า อ่ะกินกินกินอืมอุ้ยกินแล้ว
เฮ้ย กินจริงๆด้วย
ใช่แล้ว อุ้ยเหมียวกินแล้วอ่ะ
โอ้โห ฝีมือคุณหมอนี่สุดยอดเลยนะเนี่ย
ใช่แล้วนี่หายแล้วเห็นไหม
อย่างนี้ก็กลับไปปีนต้นไม้เล่นได้แล้วสิแบบเนี้ย
ก็ได้นิดนึงนะแต่ว่าอย่าเยอะเดี๋ยวตกลงมาอีกหัวแตกอีก
อ๋อ
ป๊าป๊า
ครับ
หมอมันก็สุดยอดสิก็ก็เขาเป็นหมออะ
ใช่
เออเขาเป็นหมอเนาะ
อืม
เขาก็ต้องเก่งสิเพราะว่าเขาเป็นหมอ
นี่ เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะ รับแมวกลับบ้านได้เลยค่ะ
ปาน้องไนล์เอาอีเหมียวกลับบ้านกันดีกว่าปาโอ้โห
เฮ้ย ไป
หายแล้วหายแล้ว
หายแล้วครับอุ้มเลยครับ ให้หมอเดินไปส่งเหรออ่าหมอเดินไปส่งอุ้ยอะไรเนี่ยเลี้ยงแมวกลัวแมว
คุณหมอเอาหมอเดินไปส่งหน่อยครับ
นี่ เมียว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 นี่ แมวแมวโอ้ยคุณย่ำมือ คลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่การแสดงนะคะน้องๆเลือดของเหมียวเหมียวเนี่ยไม่ใช่เลือดจริงนะเป็นสีผสมอาหารใช่ไหมน้องไนล์
ใช่
ใช่แล้วถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืม
ฝากกดติดตามตรงช่องหนูดีทีวีตรงนี้นะคะสวัสดี
สวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊จุ๊
เจ๊เจ๊อัปเปอร์จอมฮี